สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรายวิชา คณิตศาสตร์ รหัสวิชา คหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง การบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยและการลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะครูผู้สอนนางสุขุมาพรจันคูเมือง การบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย และการลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อย สอง นักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อย สาม นักเรียนสามารถแก้ปัญหา สี่ นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ กิจกรรมคิดแล้วมีสุขมาดูกันนะคะว่าคืออะไร อ่า แม่ซื้อนมรสต่างๆไปบริจาคใส่ตู้ปันสุขดังนี้ หนึ่ง นมรสกาแฟ สามสิบสี่ กล่อง นมรสกล้วย สิบสอง กล่อง นมรสช็อกโกแลต ยี่สิบหก กล่อง นมรสสตรอเบอรี่ แปด กล่อง และนมเปรี้ยว สิบห้า กล่องค่ะ สถานการณ์ที่หนึ่ง แม่ซื้อนมรสกาแฟกับนมรสสตรอเบอรี่รวมกันกี่กล่อง ก่อนอื่นเราต้องคิดก่อนนะคะว่า นมรสนมรสกาแฟรวมกับนมรสสตรอเบอรี่มีกี่กล่อง อ่า มาดูกันค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สามสิบสี่บวกแปด แสดงว่าเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวคุณครูขอกลับมาดูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แสดงว่ารสกาแฟมี สามสิบสี่ กล่อง และรสสตรอเบอรี่มี แปด กล่องนะคะ ดังนั้นก็เลยเป็น สามสิบสี่บวกแปด อ่ะ มาดูกันค่ะ สามสิบสี่บวกแปด นักให้นักเรียนยกขึ้นมาก่อนนะคะ แปด นิ้ว อ่า แล้วก็เริ่มจาก สามสิบสี่ เอา สามสิบสี่ ไว้ในใจ แล้วนับทีละหนึ่งไป แปด ครั้งนะคะ สามสิบสี่ ก็ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ดังนั้นแม่ซื้อนมรสกาแฟกับนมรสสตรอเบอรี่รวมกัน สี่สิบสอง กล่องค่ะ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อถัดไปนะคะ แม่ซื้อนมรสช็อกโกแลตกับนมรสกล้วยรวมกันกี่กล่อง ถ้าเขาถามว่ารวมต้องเป็นวิธีบวกนะคะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องคิดก่อนว่า เอ๊ะ นมรสช็อกโกแลตที่โจทย์ให้มามีกี่กล่อง และนมรสกล้วยที่เขาให้มามีกี่กล่อง เอามารวมกันนั่นก็คือวิธีบวกค่ะ อ่าต่อไปประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น ยี่สิบหกบวกสิบสอง นะคะ อ่ายี่สิบหกบวกสิบสอง ถ้าใช้แผ่นตารางก็คือเป็นแผ่นตารางสิบแล้วก็แผ่นตารางหน่วยช่วยในการหาคำตอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าโอเค แผ่นแผ่นแรกก็คือ ยี่สิบหกก็จะคือหลักสิบก็จะมีอยู่สองแถวแถวละสิบนะคะส่วนหลักหน่วยก็จะเป็นยี่สิบหกรวมกับสิบสอง สิบสองก็คือหลักสิบจะมีอยู่หนึ่งแถว และหลักหน่วยจะมีอยู่สองแถวดังนั้นแสดงจำนวนสามสิบ ก็คือแม่ซื้อนมรสช็อกโกแลตกับนมรสกล้วยมาทั้งหมดสามสิบแปดกล่องนั่นก็คือแถวสิบแถวที่หนึ่งแถวสิบแถวที่สองแถวสิบแถวที่สามก็จะเป็น สามสิบนะคะ บวกกับหลักหน่วยหลักหน่วยคือหกกับสอง หกบวกสองเป็นแปดแสดงว่า สามสิบบวกแปดก็เท่ากับสามสิบแปดนะคะ ต่อไปหรือใช้วิธีตั้งบวกใช้วิธีตั้งบวกนะคะ ใช้วิธีตั้งบวกก็คือ เอายี่สิบหกเป็นตัวตั้งบวกด้วยสิบสอง หกบวกสองเท่ากับแปด สองบวกหนึ่งก็จะเท่ากับสามนะคะดังนั้นแม่ซื้อนมรสช็อกโกแลตกับนมรสกล้วยทั้งหมดสามสิบแปดกล่องค่ะ ต่อไปค่ะ แม่ซื้อนมเปรี้ยวมากกว่านมรสสตรอเบอรี่กี่กล่องอ่าเขาถามว่ามากกว่า จะเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบคะ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียนถ้าเขาถามว่ามากกว่าก็จะต้องเป็นเครื่องหมายลบนะคะวิธีลบอ่าเรามาดูกันเลยค่ะว่าจำนวนนมเปรี้ยวที่โจทย์ให้มาลบด้วยกับจำนวนรสสตรอเบอรี่นะคะ จำจำนวนที่เขาให้มาก็คือสิบห้าลบแปดจะเท่ากับเท่าไหร่นั่นก็คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไป ใช้วิธีการนับถอยหลัง อ่านับถอยหลังนับยังไงเอ่ยก็คือนับจากสิบห้าลงไปทีละหนึ่งไปถึงแปดนะคะ อ่ะให้นักเรียนยกขึ้นมาแปดนิ้วนะคะแล้วนับถอยหลังทีละหนึ่งนะคะก็จะเป็นสิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ดแสดงว่าก็จะเหลือเจ็ดกล่องค่ะ อ่าหรือตั้งโจทย์ตั้งโจทย์ลบเลยนะคะก็คือสิบ ห้า ลบกับแปด เวลานักเรียนเขียนตัวตั้งและตัวลบนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนหลักหน่วยให้มันตรงกัน นั่นก็คือ สิบห้า ห้า คือหลักหน่วยและ หนึ่ง คือหลักสิบ แล้ว แปด คือหลักหน่วย นักเรียนจะต้องตั้งหลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ จากนั้นขีดเส้นค่ะ ห้าลบแปด ได้ไหมคะ ถ้า ห้าลบแปด ไม่ได้ ให้ยืมตัวข้างหน้า นั่นก็คือยืมหนึ่ง ยืมหนึ่งมาหนึ่งก็จะเป็น สิบห้า และ หนึ่งโดนยืมไปก็หมดพอดีเป็นศูนย์ ทีนี้แปด ทีนี้แปด เอ่อ สิบห้าลบแปด ใช่ไหมคะ ถ้า สิบห้าลบแปด ให้นักเรียน เอาแปดไว้ในใจ แล้วนับไปถึง สิบห้า นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จะเหลือเท่าไหร่คะ อ่า เก่งมากๆค่ะ ก็จะเหลือเจ็ดนะคะ ก็จะเหลือเจ็ด อ่า เราก็เขียนคำตอบลงไปเลย ตอบ เจ็ดค่ะ ต่อไป เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง โจทย์เขาให้มาคือลูกชุบมะยม ยี่สิบหก ชิ้น ลูกชุบมะม่วง สิบเก้า ชิ้น ลูกชุบเชอรี่ สิบห้า ชิ้น ลูกชุบส้ม สิบสาม ชิ้น อ่ะ ต่อไปค่ะ เขาถามว่าลูกชุบเชอรี่และลูกชุบมะม่วงรวมกันกี่ชิ้น เดี๋ยวเรากลับมาดูก่อนนะคะ ชุบชุบเชอรี่กับมะม่วง อ่า เชอรี่มี สิบห้า ชิ้น มะม่วงมี สิบเก้า ชิ้น อ่า เดี๋ยวก่อน คุณครูขอเขียนก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็น สิบห้า แล้วก็ สิบเก้า อ่า เขาบอกว่าลูกชุบเชอรี่มี สิบห้า ชิ้น ลูกชุบมะม่วงมี สิบเก้า ชิ้น รวมกันกี่ชิ้น คุณครูขออนุญาตทดแล้วกันนะคะ อ่า รวมกันก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ ทีนี้ สิบห้า บวก สิบเก้า เป็นเท่าไหร่ ให้นักเรียนไปตั้งดูนะคะ อ่ะ คุณครูขอทดข้างล่างตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยลบออกนะคะ อ่า ตั้งก่อนเลย เอาหลักหน่วย อ่า นักเรียนเห็นหลักหน่วยไหมคะ เอาหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วย เก้า บวก ห้า หรือ ห้า บวก เก้า เป็นเท่าไหร่คะ เอา เก้า ไว้ในใจแล้วชูขึ้นมา ห้า นิ้ว เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ให้นักเรียนใส่ สี่ แล้วก็ทดหนึ่ง ทดหนึ่งข้างหน้า เป็นหลักสิบตรงนี้นะคะ ก็จะทีนี้จากนั้นเราก็เอาหลักสิบบวกกันค่ะ หลักสิบบวกกันก็คือตัวนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองและตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามอ่าต่อไปค่ะโจทย์ข้อสอง โจทย์ข้อสองก็ถามว่าลูกชุบมะม่วงกับลูกชุบเชอรี่ มีจำนวนต่างกันที่อยู่เท่าไหร่อันดับแรกเราต้องดูโจทย์ก่อนนะคะว่า เขาให้ลูกชุบมะม่วงเราเท่าไหร่ลูกชุบมะม่วงของเรามี สิบเก้าลูกชุบเชอรี่ของเรามี สิบห้าแล้วทีนี้ต่างกันต่างกันคือวิธีบวกหรือวิธีลบคะ ต่างกันคือวิธีลบค่ะเก่งมากๆเลยอ่ะทีนี้สิบเก้าลบสิบห้าเอาสิบห้าไว้ในใจแล้วนับไปถึงสิบเก้า สิบห้าแล้วก็สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเหลือเท่าไหร่คะเหลือสี่เราก็ตอบสี่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะข้อสามเขาถามว่าต้องทำลูกชุบมะม่วงเพิ่มอีกกี่ชิ้นจึงจะมีจำนวนเท่ากับลูกชุบมะยมก่อนอื่นลูกชุบมะม่วงมีเท่าไหร่คะนักเรียนมีสิบเก้าลูกชุบมะยมมี ยี่สิบหกเขาถามว่า ต้องทำเพิ่มอีกกี่ชิ้น ลูกชุบมะม่วงจึงจะเท่ากับลูกชุบมะยมคะ อ่า ก่อนอื่นเลยให้เราดู ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราดูว่าเป็นวิธีบวกหรือว่าวิธีลบอ่า ข้อนี้นั่นก็คือเอ๊ะจะทำยังไงเนาะลูกชุบมะม่วงถึงจะมีค่าเท่ากับมะยมดังนั้นก็จะต้องเป็นวิธีลบนะคะลบนี่จะเอาสิบเก้าตั้งเป็นตัวตั้งหรือว่าจะเอายี่สิบหกเป็นตัวตั้งคะนักเรียน อ่าวิธีลบนี้ก็คือเราจะเอาตัวน้อยตั้งไม่ได้นะคะเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นห้าลบเก้าได้ไหมคะห้าลบเก้าไม่ได้เราจะต้องเอาตัวที่มากที่สุดตั้งนะคะนั่นก็คือยี่สิบหกลบ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีลบนะคะก็จะเป็นยี่สิบหก ลบสิบเก้าเท่ากับเท่าไหร่คะ เอาสิบเก้าไว้ในใจแล้วนับไปถึงสิบหกก่อนสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเหลือเท่าไหร่คะนักเรียนอ่า เหลือเจ็ดโอเคก็เราก็ตอบไปเลยค่ะ ว่าจะต้องทำลูกชุบมะม่วงเพิ่มอีกเจ็ดชิ้นจึงจะมีจำนวนเท่ากับลูกชุบมะยมนั่นก็คือลูกชุบมะยมยี่สิบหกชิ้นนะคะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ อ่านต่อไปค่ะ เก่งทานลูกชุบเชอรี่ไปจุดจุดจุดชิ้นทำให้ลูกชุบเชอรี่กับลูกชุบส้มมีค่าเท่ากัน ก่อนอื่น เราต้องดูก่อนว่าลูกชุบเชอรี่มีทั้งหมด กี่ชิ้น มีทั้งหมด สิบห้า ชิ้น แล้วลูกชุบส้มมีทั้งหมด สิบสาม ชิ้น อ่า เก่งทานไป เก่งทานลูกชุบเชอรี่ไป เป็นวิธีบวกหรือว่าวิธีลบคะ ข้อสี่นี้เป็นวิธีลบนะคะ ก็คือเอา สิบห้า ตั้ง ลบด้วย สิบสาม เท่ากับ อ่ะ เอา สิบสาม ไว้ในใจ แล้วนับไปถึง สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เศษ อ่า เหลือ สอง คำตอบนั่นก็คือ สอง เราก็เอา สอง ไปเติมในช่องว่างได้เลย ทีนี้เขาถามว่า มี มีขนมลูกชุบทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า ก่อนอื่นเลย ก็คือลูกชุบมะยมนะคะ มะยม ยี่สิบหก มะม่วง อ่า ลูกชุบมะยม ลูกชุบ มะม่วง สิบเก้า ชิ้น แล้วก็ลูกชุบเชอรี่ ลูกชุบ เชอรี่ สิบห้า ชิ้น ลูกชุบส้ม สิบสาม ชิ้น อ่า ลูกชุบ ส้ม สิบสาม ชิ้น นั่นก็คือ ทำยังไงคะนักเรียน ก็คือเอาทั้งหมดมารวมกัน ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาตั้งนะคะ อ่า ก็คือ วิธีตั้งคือเอา ยี่สิบหก บวก สิบเก้า ก่อน อ่ะ หก บวก เก้า เป็น สิบห้า ใส่ ห้า ทด หนึ่ง สอง บวก หนึ่ง เป็น สาม เป็น สี่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไป ให้เรา เอาคุณครูขอแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ ต่อไปให้เราเอา สี่สิบห้า บวกกับ สิบห้า ก็คือลูกชุบเชอรี่ ห้า บวก ห้า ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ห้า ไว้ในใจแล้วนับไปอีก แล้วชูขึ้นมา ห้า นิ้ว ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สี่ บวก หนึ่ง เป็น ห้า ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก ค่ะ จากนั้นเราก็บวกเพิ่มอีก บวกลูกชุบส้มเป็น บวก สิบสาม ศูนย์ บวก สาม ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ บวก สาม ได้ สาม หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ เจ็ดสิบสาม แล้วก็เขียนคำตอบลงไปเลย มีลูกชุบทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชิ้นค่ะ อ่าต่อไปค่ะ หาผลลบและ ผลบวกนะคะ อ่า นับต่อจากนี้ก็คืออ่าสามสิบสอง อ่า สามสิบสองไปอีกหกครั้งจะได้เท่าไหร่สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดก็คือสามสิบแปดจะได้ สามสิบแปด อ่าคำตอบเราก็คือตรงนี้ต่อไป ถ้าสองบวกสามสิบสี่นักเรียนจะเอาตัวไหนคือตั้งคะระหว่างตัวตั้งคือสองและตัวตั้งคือสามสิบสี่ ถ้านักเรียนเอาตัวน้อยตั้งนักเรียนก็จะต้องนับเยอะนักเรียนต้องเอาตัวมากที่สุดตั้งก่อนนะคะนั่นก็คือสามสิบสี่เริ่มจากสามสิบสี่นับไปอีกสองครั้งจะได้เท่าไหร่ชูขึ้นมาสองนิ้วแล้วนับเพิ่มค่ะนับเพิ่มทีละหนึ่งก็คือสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก คำตอบก็คือสามสิบหก ตอบสามสิบหก ต่อไป เจ็ดสิบแปดบวกเจ็ด เจ็ดสิบแปดบวกเจ็ดนะคะเราก็เอาเจ็ดสิบแปดตั้งก่อนเลยแล้วบวกไปอีกเจ็ดครั้งจะได้เท่าไหร่ให้นักเรียนชูขึ้นมาเจ็ดนิ้วอ่าเจ็ดนิ้วนะคะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า คำตอบของเราก็คือ แปดสิบห้า อ่า แปดสิบห้านะคะ ต่อไปค่ะนับถอยหลังจากหกสิบเจ็ดทีนี้มันเป็นเครื่องหมายลบเราจะนับเพิ่มหรือนับลดคะถ้าเป็นเครื่องหมายบวกคือนับเพิ่มทีละหนึ่งแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายลบให้นับลดลงทีละหนึ่งนะคะ อ่าทีละหนึ่งไปถึงหกสิบสี่นั่นก็คือหกสิบเจ็ด อ่าเอาหกสิบเจ็ดก่อนนะคะอ่าหกสิบเจ็ดไว้ในใจแล้วก็นับไปเรื่อยๆจนถึง หกสิบสี่ หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า หกสิบสี่นั่นก็คือสามเราก็ตอบ สาม ดังนั้นจะได้สามครั้งตอบเหลือสามโอเคนะคะ อ่า ต่อไป อ่าต่อไปค่ะ แปดสิบห้าลบเจ็ดสิบเก้าเท่ากับเท่าไร นับถอยหลังจากเท่าไหร่คะนักเรียน นับถอยหลังจาก แปดสิบห้า ทีละหนึ่งไปถึง เจ็ดสิบเก้า จะได้จะเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันนะคะ แปดสิบห้า แปด แปดสิบสี่ แปดสิบสาม แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า เหลือเท่าไหร่คะ อ่า ที่คุณครูยกมามีกี่นิ้วคะ มีหกนิ้วก็แสดงว่าเหลือหกจะได้หกครั้งตอบหกโอเค อ่ะ ข้อสุดท้ายเรามาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ นับถอยหลังจาก เก้าสิบหก ทีละหนึ่งไปจนถึง เก้าสิบสอง อ่า เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ เราก็เขียนเลขสี่ลงไป จะได้สี่ครั้งตอบ เก้าสิบหก ลบ เก้าสิบสอง เท่ากับสี่ อ่า สำหรับวันนี้เราก็จะทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเรานะคะ อ่า โอเคค่ะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมา อ่า แล้วทีนี้ลงมือทำในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย